พี่เจนนี่แหละค่ะที่ต้องมาแข่งกับมารีญาวันนี้
ปังปังปัง
สวัสดีค่ะ แฟนแฟนแพรววันนี้มารีญาอยู่ที่ Eve and Boy สาขาเมกะบางนา โอ้มาที่นี่เนี่ย ทุกคนต้องรู้ว่าจะมีอะไร special มาฝากแน่นอน เรามาเดินดูกันดีกว่าค่ะ ว่าจะมีอะไรเด็ดๆ แล้วไปหา activity สนุกสนุกทำกันดีกว่า เมียรู้แล้วค่ะว่าวันนี้จะเรามาทำอะไรกัน คิดว่าเพราะมารีญาเป็นพรีเซนเตอร์ของ Eucerin เนี่ยมารีญาคิดว่าวันนี้จะลองดูว่าจะสามารถดึงดูดคนมาซื้อ Product ของมารีญาหรือเปล่า สวัสดีค่ะคุณพี
ว้าว่มาริยา
ขอใช้โอกาสนี้แนะนำตัวนี้เลยค่ะ อันนี้มันจะเป็น Eucerin Ultra White Plus Spotless Day Cream ช่วยในจุดด่างดำฝ้ากระทั้งหมด
อืม
มันจะไม่เหนอะหนะไม่เหนียว
ช่วงเนี้ยพี่มีปัญหากับพวกกระฝ้า
เพราะงั้นอยากจะทดลองสวยไหมคะ
ก็ได้ค่ะรับหนึ่งชุดเลยก็ได้ค่ะ
ได้เลยค่ะ โอเคงั้นเราไปเคาน์เตอร์เลยดีกว่านะ
ค่ะได้ค่ะ ค่ะ
เย้ขายได้แล้ว
ขายแบบนี้รู้สึกจะง่ายไปสำหรับมารีญานะ เพื่อความท้าทาย เดี๋ยวเราจะหาคนมาแข่งขาย Eucerin กับมารีญาด้วย
จริงปะ
จริง
ได้ค่ะมารีญารับคำท้าค่ะ แต่ใครคะที่จะมาสู้กับมารีญาได้
แล้ววันนี้แหละค่ะ เจนนี่คนนี้จะมาแย่งชิงมงกุฎของมารีญา พูดถึงการแย่งชิง เจนนี่ถนัดค่ะ เพราะเจนนี่ผ่านงานศาสตร์เดือนสิบหรือชิงเปรตมาแล้ว you know มารีญาชิงเปรต
No, I don't know.
Why you don't know? Hello
พี่
ไม่
พี่เจนนี่เหรอคะที่ต้องมาแข่งกับมารีญาวันนี้
ใช่สิ
พี่เจนนี่ไม่มีทางชิงมงของมารีญาได้ค่ะ มงของมารีญาไม่ไปไหน
ไม่มีทางชนะฉันเหมือนกัน Every year I'm a winner
มารีญาลองดูได้ค่ะ เดี๋ยวเราก็เป็น winner เหมือนกัน
เจนนี่ยังไม่มีข้อมูลของผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยอะข้อมูลเป็นยังไงผลิตภัณฑ์เป็นยังไงอะเดี๋ยวขอเจนนี่ไปหาข้อมูลแป๊บนะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เอ่อช่วยแนะนำเจนนี่หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตัวนี้นะคะตัว Eucerin Ultra White Plus Spotless นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ด้วยสารไทอามิดอร์ค่ะ มันจะเข้มข้นดีกว่าตัวนี้เขาใช้เวลาคิดค้นมานานกว่า
ค่ะ
สิบ ปี แล้วก็มากกว่า ห้าหมื่น สารด้วย ตัวนี้เขาจะช่วยลดฝ้ากระแล้วก็จุดด่างดำได้ดีกว่า สิบ เท่าด้วยค่ะ
สิบเท่าเหรอคะ
ใช่ค่ะ ช่วยปรับผิวให้กระจ่างใส สีผิวสม่ำเสมอค่ะ ภายใน สอง สัปดาห์เลยนะตัวนี้
กระปุกเดียวสองสัปดาห์
ใช่ค่ะ
สองกระปุกนี้ลดเหลือหนึ่งสัปดาห์ไหมคุณพี่
ไม่ค่ะ <laughs> ต้องใช้ต่อเนื่อง สอง สัปดาห์
ได้เลยค่ะทานเป็น breakfast ตอนเช้า
ทาเช้าเย็นเลยเขาจะมี day มี night
อ๋อได้ค่ะแค่นี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะและเจนนี่ก็พร้อมที่จะเปิดศึกชิงมงมารีญาแล้วข้อมูลแน่นขนาดนี้
ว่าแต่คุณพี่มีเสื้ออีกไหมคะ
มีค่ะ
เฮ้ยขอยืมใส่หน่อยได้ไหมคะพอดีอายแล้วอายจักรแล้อะค่ะไม่ใช่อยากดูภูมิฐานอยากให้แบบ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้
ข้อมูลแน่นไง
ได้ค่ะ
มารีญาหอมปะ
พี่เจนนี่จะแน่ใจอะไรขนาดนั้นคะ อย่าลืมนะคะว่ามงอยู่กับมารีญาและมารีญาจะไม่ให้ใครแย่งมงของมารีญาไปง่ายๆหรอกค่ะ
ฉันก็มีมงเป็นของตัวเอง ไม่ใช่มงกุฎจ้ะมอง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 เถงมองเถงมองเถงมองมองเถงมองเถงมองเถงมองมองไม่ห้ามหน่อยเหรอคะ
ไม่ค่ะ
ค่ะ
ในเกมนี้นะครับ ทั้งคู่ต้องสวมบทบาทเป็น Pretty เอ็ม ซี ในการขายสินค้าในเวลา สิบ นาที ใครขายลูกค้าได้มากที่สุด ก็คือจะเป็นผู้ชนะนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับผม
โอเค เดี๋ยวมารีญาจะให้พี่เจนนี่เริ่มเลยนะคะ เพราะว่ามารีญามั่นใจมากมารีญาเป็นพรีเซนเตอร์มงต้องลงที่มารีญา
อาบยามั่นมาใช่ไหมคะเนี่ย
นิดนึงค่ะ
เดี๋ยวก็รู้ว่าพี่เท่านั้นแหละที่คู่ควรกับมง มาค่ะ มาค่ะ เข้ามาค่ะ วันนี้เรามีของดีนะคะ รุยค่ะ ช่วยให้คนสวยได้นะคะ นั่นก็คือ Eucerin Ultra White Plus Spotless นะคะ
ตัวนี้ช่วยให้เราผิวขาวกระจ่างใสเปล่งประกายในสองสัปดาห์ค่ะเข้ามาเลยค่ะ ตัวนี้ช่วยได้ค่ะ มาเร็วน้องแนงน้องแนงน้องแนงเข้ามาเข้ามา
Eucerin Ultra White Plus Spotless ไม่ดีเหรอคะ
ความสวยเนี่ยมันไม่ได้มาจากการแต่งหน้าหรือจัดหน้าเต็มนะคะ แต่มันมาจากการที่ผิวหน้าเราเนี่ยกระจ่างใสกับตัวนี้เลยค่ะ Eucerin Ultra White Plus Spotless ตัวนี้ใช้และทุกคนจะรักแล้วก็หลงใหลในตัวคุณเลยนะคะ มาลองดูกันเลยดีกว่าค่ะ
พี่มารีญาตัวจริงสวยมากเลยค่ะ พอดีว่าตอนนี้หนูกังวลเกี่ยวกับจุดด่างดำค่ะ โอเค ถ้างั้นอันนี้เมย์ต้องแนะนำตัวนี้เลยค่ะ Eucerin Ultra White Plus Spotless ตัว Day อันนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของจุดด่างดำ อันนี้ช่วยเรื่องหน้าแห้งด้วยไหมคะ ใช่ค่ะ เพราะมีมอยเจอไรเซอร์อยู่ข้างในด้วย ชอบไหม ชอบ ถ้างั้นต้องอันนี้เลย ซื้อเลยไหมคะ รับเลยก็ได้โอเค
ขอบคุณค่ะ ทุกคนค่ะ วันนี้ Eucerin มีโปรโมชั่นสุดคุ้มเลยนะคะ ถ้าเรารับ Day Fluid เราจะได้รับ Night Fluid ได้ในราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ มันมีแพ็กเกจพร้อมรับกลับบ้านได้เลยค่ะ คุณพี่คะเมียมีอะไรเด็ด ๆ ที่อยากจะแบ่งค่ะ
สนใจไหมคะ
ไม่ต้องค่ะคุณพี่ค่ะ มากับหนูดีกว่าค่ะเดี๋ยวหนูเล่าให้ฟังคุณพี่คุณพี่จ่ายแค่สามพันหนูให้คุณพี่ทั้ง EVEANDBOY เลยเอาปะสามพันเอง
สามพันก็มากกว่าราคานี้เลยนะคะ
โหยข้อเสนอพี่เจนนี่นี่ดีมาก ๆ เลยค่ะ คือหน้าหนูเนี่ยมีปัญหาผิวหมองคล้ำไม่กระจ่างใส
อืม
แต่หนูขอซื้อของพี่มารีญาดีกว่า
เยี่ยมค่ะ รับไปเลยค่ะคุณพี่
มาเลยจ้า มาเลยจ้า ใครอยากสวยยืนหนึ่ง สวยไม่ต้องพึ่งพระพึ่งแอปนะจ๊ะ เข้ามาได้เลยจ้า สวัสดีค่ะ สนใจไหมคะ อันนี้เราขายไปเลยเซตนี้นะคะ เป็นเอ่อ Eucerin Ultra White Plus Spotless ค่ะ อันนี้แบบช่วยปรับผิวไม่สม่ำเสมอเนี่ยให้กระจ่างใสนะคะ และที่สำคัญนี่มี night ด้วยค่ะ แล้วก็ยังมี Eucerin White Night Fluid อันนี้ช่วยฟื้นบำรุงผิวคล้ำเสียยามค่ำคืนของเรา ช่วยลดจุดด่างดำได้ดีกว่าเดิม สิบเท่า
เท่าเลยเหรอ
ใช่จ้า เอาไหมจ้า
ได้ค่ะพี่หนูยอมพี่ก็ได้ค่ะ
แต่ว่าเพื่อนหนูอ่ะปลื้มพี่มาก
ได้เลย
คลิปทักทายภาษาใต้ได้ไหมโอเคค่ะ
เขาเป็นคนใต้เหรอ สวัสดีค่ะน้องเอ่อมโนราหน้าหนานะคะนี่ก็ขอบคุณน้องด้วยนะคะที่อืมชอบชื่นชอบพี่มากเลยนะคะแต่ฉันอยากแบบเออสวยงามแบบพี่อยากสวยงามแบบพี่นะคะนี่เลยค่ะ Eucerin ค่ะ Day และ Night นะคะ มาซื้อได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอา night นะคะ อ้ายหายไปไหนนะ นี่ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ไปเราไปจ่ายตังค์กันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
สกปรกค่ะสกปรกอาทิละเก้าค่ะ
คราวนี้เราจะให้อีกเกมหนึ่งนะครับ เกมที่สอง เราจะให้ทั้งคู่เนี่ย
ค่ะ
อือฮึ
battle กันโดยการเต้นลูกค้าครับ ห้านาที โดยการต้องเต้นแบบสุดเหวี่ยงกันเลย
จริงเหรอคะ
นะครับ
โอเค
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันได้เลย
ว่าแต่จะยอมแพ้ตอนนี้ก็ได้นะ เพราะใครๆก็รู้กันว่า ถึงเวลาเต้นอะ องค์แม่ลงพี่ตลอดจ้ะ <laughs> Music ค่ะ ปัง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  สวัสดีค่ะคุณพี่ค่ะทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ เบลอไปหมดเลยค่ะคุณพี่ขอโทษค่ะมาค่ะ ตรวจเช็คสภาพผิวกันก่อนไหมจ๊ะคุณพี่ค่ะ
ได้
คุณพี่มีจุดด่างดำด้วยนะคะเนี่ย
ค่ะ
จะลองแบบเออเช็คดูหน่อยไหมคะนี่รับเซตนี้ไปเลยไหมคะ
รับได้เหรอ
เซตนี้คือมีครบค่ะสามตัวสามผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดจาก Eucerin ค่ะคุณพี่ค่ะ
รับไหมคะ
ได้เลยค่ะงั้นเอาสามแบบเลยค่ะ
สามแบบเลยนะคะอ๋อสามแบบก็เป็น
ใช่
นี่นะคะ นี่นะคะแล้วก็นี่นะคะ โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากค่ะค่ะพี่เสนาหอย
อ่าอย่าลืมดูเดอะแมสซิงเกอร์
<laughs> ได้ค่ะ
ไม่ใช่เจนนี่ปาหนันค่ะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ป่ะ
ไปค่ะ
พอดีเมื่อกี้นี้เห็นพี่เจนนี่เต้นระบำและมาริยาไม่เต้นดีกว่าค่ะ แต่ว่าอยากแนะนำให้พี่เจนนี่หยุดขายของแล้วก็ซื้อ product ตัวนี้ดีกว่าค่ะ product นี้เลยค่ะ Eucerin Ultra White Plus Spotless Spot Corrector
พูดถึงชื่อฉันป้าเมื่อกี้อะ
ค่ะ
ทำไมหรอ
พี่เจนนี่ควรเอาวันนี้ไปใช้เลยดีกว่า
เหมาะกับฉันเหรอ
ใช่ค่ะ ตัวนี้เลยค่ะพี่เจนนี่ มันจะช่วยในเรื่องของกระฝ้าจุดด่างดำ work มาก
ดีเพราะตัวเนี้ยมีสารไทอามิโดช่วยลดจุดด่างดำมากกว่า ยี่สิบ เท่านะจ๊ะเนี้ย <laughs> ดีเลยฉันเอาไปโบกดีกว่าโบกไปเลยจ้ะ
ลองไปใช้เลยดีกว่า มาอันนี้พี่เจนนี่แค่แค่แต้มจุดนะคะ
โบกไปไง full of my face อะ แบบ
No no need no need just spot spot
ก็มันดำทั้งหน้ามันเป็นจุดใหญ่อ่ะ
อ๋อจุดใหญ่เพราะงั้นพี่เจนนี่ใช้ทั้งแบบทั้งลายเลยดีกว่า
เออ
ขายของดีกว่า
สวัสดีค่ะ คุณสวัสดีค่ะกำลังสนใจเกี่ยวกับพวกลดจุดด่างดำอะค่ะอ่าฮะโอเค คิดว่าควรที่จะใช้ตัวนี้เลยค่ะ Ultra White Plus Spotless Spot Corrector อ่าฮะคือไม่ต้องทาทั่วหน้าเราแค่แค่ทาตรงที่เรามีจุดด่างดำฝ้าหรือกระผิวเราจะเสมอเนียน
อ๋อเหรอคะโอเค
อือฮึ ใช่ค่ะมาแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ
สนใจตัวเนี้ยค่ะ
โอเคเยี่ยมเลยค่ะ เอากี่ขวดดีคะ
เดียวก่อนละกันค่ะ
โอเคถ้างั้นลองดูไปที่เคาน์เตอร์รันเลยดีกว่า
ค่ะ
เอาละครับ เรามาสรุปคะแนนกันดีกว่า
อือฮึ
คุณมาริยาขายได้สามคน ส่วนคุณเจนนี่ขายได้สองคนครับ
อู้เป็นยังไงบ้างคะพี่เจนนี่ บอกแล้วค่ะว่าครั้งนี้ไม่สามารถชิงมงของมาริยาไปได้หรอกค่ะ
แต่ว่ายังก่อนนะครับ
ซะ
ผลสรุปยังไม่หมด
อ้าว
เนื่องจากคุณเจนนี่มีการขายได้ครบเซตสาม Product ครับ เราเลยมีคะแนนพิเศษเพิ่มให้อีกหนึ่งคะแนนครับทำให้ทั้งคู่เสมอกันครับ
I know
ลาว after อะ more than ลาว
ฮะ
หัวเราะที่หลังดังกว่าจ้ะ
ฮะ
เป็นไงล่ะจ้าบอกแล้ว
ฮะ
ถ้าฉันลงแข่งฉันก็ต้องได้มงบ้าง ตอนนี้เธอกับฉันเสมอกัน
แต่ว่า ไม่ได้มงใช่ไหม เสมอกัน มีใครได้มงปะคะ
มงจะลงทั้งคู่ครับ
อ๋อมงลงทั้งคู่
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่เจนนี่ที่มาร่วมกิจกรรมกับเมียวันนี้
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะพี่ได้ตังค์
อ๋อค่ะ
เอ้ยพี่ได้มงจ้ะพี่ได้มงจ้ะ
ค่ะก็อย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์ที่ดูแลผิวหน้าที่เมียชื่นชอบแล้วก็ใช้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น Eucerin Day Fluid หรือว่า Night Fluid หรือว่า Spot Corrector เมียเชื่อว่าใครลองใช้ดูก็จะพบจุดเปลี่ยนแบบเมียเลยค่ะ
แน่นอนจ้ะเพราะ Eucerin เขามีสารไทอามิตอไทอามิมอไทอามิดอ
ถูกแล้วค่ะอันสุดท้าย
แหมนึกว่าจะไม่ไม่แก้ละ
ก็อย่าลืมนะคะแค่เปลี่ยนจุดและคุณจะพบจุดเปลี่ยน
ไม่ต้องทำสิ
ทำสิ
ฉันก็ตายอะสิ
ตายสิ